และในวันขึ้น15ค่ำเดือน12ชาวบ้านก็จะแห่ธงไปปักณยอดเขาชันเพนเขาย่านไฮ และเขาช้างหลวง
ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย
ธงชัยและแผ่นผ้าเหล่านี้
ธงชัยและแผ่นผ้าเหล่านี้
แด่องค์พ่อขุนศรีอินทราทิต
แด่องค์พ่อขุนศรีอินทราทิต
เพื่อเป็นราชพลี
เพื่อเป็นราชพลี
และเครื่องสักการะพระเกียรติยศ
และเครื่องสักการะพระเกียรติยศ
รักษาบ้านเมือง
จงปกปักรักษาบ้านเมือง
ปกเกล้าปกกระหม่อม
ปกเกล้าปกกระหม่อม
ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
นิราชทุกข์
นิราชทุกข์
นิราชภัย
นิราชภัย
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ตลอดจิระทิตะสมัย
ตลอดจิระทิตะสมัย
สืบต่อไปเถิด
สืบต่อไปเถิด
เริ่มครับ ผ้าคาดเอวยังดำรงปักธงชัย สืบสมัยประเพณีสืบศรีศิลป์ จำปาขาวแผ่ร่มห่มแผ่นดิน คู่ธานินศักดิ์สิทธิ์นิจนิรันดร์ คงคุณค่านครไทยเปี่ยมไมตรี ประเพณีวัฒนธรรมล้ำรังสรรค์ สามัคคีเป็นเอกอเนกอนันต์ เมืองมิ่งขวัญฟ้าอมร นครไทย